เรื่องราวสุดอื้อฉาวของป้ามหาภัยเจ้าของหอพักย่านรังสิตยังคงเป็นกระแสร้อนแรงบนโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีการเปิดเผยพฤติกรรมสุดสะพรึงที่ผู้พักอาศัยต้องเผชิญหน้ามาอย่างยาวนาน จนล่าสุดนะครับทางมหาวิทยาลัยรังสิตต้องรีบเข้ามาจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนอย่างเร่งด่วน เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เสียหายทั้งในเชิงกฎหมาย และแนวทางการดำเนินคดี ซึ่งศูนย์รับร้องเรียนดังกล่าวนะครับได้ถูกจัดตั้งขึ้นภายในอาคารเรียนชั้น 3 และอาคารที่ 1 ของมหาวิทยาลัยรังสิตโดยมีการเปิดพื้นที่ให้เหล่านักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่เคยพักอาศัยในหอพักของป้ามหาภัย สามารถเดินทางเข้ามายื่นเรื่องร้องเรียนได้อย่างสะดวก ซึ่งหลังจากเปิดรับเรื่องราวเพียงไม่นานปรากฏว่ามีผู้เสียหายมากกว่า 71 ราย ที่เดินทางมาให้ข้อมูลและคาดว่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง และนอกจากนี้นะครับหนึ่งในผู้เสียหาย ซึ่งเป็นนักศึกษารายหนึ่ง ได้มีการเปิดเผยประสบการณ์สุดช็อกที่ต้องเผชิญหน้ากับป้ามหาภัย โดยเขามีการเล่าว่า ในขณะที่เขากำลังนอนพักผ่อนอยู่ในห้องตามปกติ อยู่ดีๆ ป้าเจ้าของหอกลับใช้กุญแจไขประตูเข้ามาในห้อง โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า นั่นจึงทำให้เขาตื่นตกใจ และรู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นอย่างมาก เมื่อเข้าไปสอบถามเหตุผลจากเจ้าตัวป้ากลับตอบว่าป้าแค่มาลองกุญแจ ซึ่งคำแก้ตัวของป้านั้นได้ทำให้ผู้ที่เข้ามาอยู่อาศัยตกใจเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้สร้างความหวาดระแวงให้แก่นักศึกษารายนี้เป็นอย่างมาก และนี่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้นักศึกษาตัดสินใจเข้ามาแจ้งความพร้อมต้องการย้ายออกโดยด่วน เพราะไม่อยากเผชิญกับชะตากรรมเดียวกันเหมือนกับผู้เสียหายรายอื่นๆ ที่เคยถูกข่มขู่และถูกกลั่นแกล้ง ด้านอาจารย์โต้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ขณะนี้มีนักศึกษาและผู้พักอาศัยกว่า 71 คนเดินทางมาแสดงเจตจำนงที่จะดำเนินคดีกับเจ้าของหอพัก โดยทางมหาวิทยาลัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยงานต่างๆ จากทางรัฐ ได้จัดทีมงานเข้าช่วยตรวจสอบ และประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน หากแนวโน้มผู้เสียหายยังคงเพิ่มขึ้นศูนย์รับเรื่องร้องเรียนจะยังคงเปิดให้บริการต่อเนื่อง พร้อมจะให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายต้องต่อสู้ตามลำพัง ในขณะเดียวกัน เรื่องนี้นะครับได้ส่งผลสะเทือนถึงระดับจังหวัด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบอย่างเร่งด่วน และพบว่าหอพักของป้ามหาภัยแห่งนี้ไม่ได้ขออนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้อง และอาจเข้าข่ายการหลีกเลี่ยงภาษีทั้งภาษีป้ายโรงเรือนและรายได้ นอกจากนี้ยังพบว่าทางเข้าออกของหอพักแห่งนี้มีการบุกรุกทางเท้าสาธารณะอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของชุมชนโดยตรง ในด้านของเทศบาลตำบลหลัก 6 หน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลพื้นที่ดังกล่าว ได้ถูกตำหนิอย่างหนักจากทางจังหวัด ฐานปล่อยปละละเลยให้มีสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้รับอนุญาตสามารถเปิดดำเนินกิจการมาได้นานถึงเกือบ 20 ปี โดยไม่มีการตรวจสอบหรือจัดระเบียบใด ๆ และล่าสุดนะครับทางจังหวัดได้กำหนดกรอบเวลา 3 วัน เพื่อให้หน่วยงานในท้องถิ่นเร่งจัดส่งรายงานการตรวจสอบ พร้อมทั้งดำเนินการตามกฎหมายต่อผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด หลังจากข่าวเรื่องพฤติกรรมของเจ้าของหอพักแพร่กระจายบนโซเชียล ก็มีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจำนวนมากออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ตนเองเคยเจอจากหอพักแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องโดยพลการการพูดจาดูถูกเหยียดหยามผู้เช่า หรือแม้แต่การตั้งกฎระเบียบที่แปลกประหลาดจนเกินเหตุ และการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยไม่มีใบเสร็จ หลายคนถึงขั้นขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นหอพักของป้ามหาภัย เพราะแทนที่จะเป็นสถานที่พักพิงอันปลอดภัย แต่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่สร้างความเครียด และยังเป็นการซ้ำเติมชีวิตนักศึกษาที่อยู่ในช่วงวัยเรียนอีกด้วย และนอกจากนี้นะครับชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่า พฤติกรรมของเจ้าของหอพักรายนี้ไม่ต่างจากการใช้อำนาจโดยมิชอบ มีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล และสร้างความหวาดกลัวให้แก่ผู้อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีใครกล้าต่อต้านหลายคนอาจจะกลัวเพราะจะถูกกลั่นแกล้ง หรือกลัวถูกไล่ออกจากที่พักกลางคัน หลายคนเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด พร้อมทั้งเสนอให้มีการออกกฎหมายควบคุมหอพักอย่างรัดกุมยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต การเปิดโปงพฤติกรรมของป้ามหาภัยในครั้งนี้นะครับ ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบหอพักของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ย่านรังสิตที่ยังคงมีช่องโหว่ในการควบคุมดูแลกิจการ นั่นจึงส่งผลให้นักศึกษาซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ต้องเผชิญกับปัญหาทั้งด้านความปลอดภัยสิทธิผู้บริโภค และความเป็นอยู่โดยรวมสำหรับหลายคนที่เคยมองว่าหอพักเป็นเพียงสถานที่ชั่วคราวเพื่ออยู่อาศัยระหว่างการเรียน เรื่องราวของหอพักป้ามหาภัย ก็อาจทำให้ต้องกลับมาคิดใหม่อีกว่า ความมั่นคงในชีวิตของนักศึกษาไม่ควรถูกมองข้ามหรือปล่อยปละละเลย แม้แต่ในเรื่องเล็กๆ อย่างในเรื่องของการเปิดกุญแจห้องเข้ามา โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือสิทธิในการล็อกประตูจากด้านในก็ควรได้รับการรับรอง ในฐานะสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้เช่า ในท้ายที่สุดนี้นะครับสิ่งที่สังคมคาดหวังจากเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่การเอาผิดกับผู้กระทำความผิดเท่านั้น แต่ต้องมีความโปร่งใสความปลอดภัย และความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย โดยเฉพาะนักศึกษาที่เป็นอนาคตของชาติ ซึ่งไม่ควรต้องใช้ชีวิตวัยเรียนไป พร้อมกับความหวาดกลัวจากเจ้าของหอที่ใช้อำนาจอย่างไร้ความรับผิดชอบ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า เด็กๆนักศึกษาหลายสิบคนแจ้งความมาหลายปีทั้งโดนกักขังหน่วงเหนี่ยว ยึดทรัพย์สินเอกสาร แต่เจ้าหน้าที่บางคนกลับไม่จัดการคดีอาญาและปล่อยมานาน จนมีเหยื่อเพิ่มขึ้นอีกนับร้อยคน ความคิดเห็นท่านต่อไป ช่วยดันเม้นนี้หน่อยครับ ผมอยากให้เพจหรือผู้เสียหายเห็นเม้นนี้ คือผมอยากให้ตรวจสอบด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลัง หรือทำไมต้องปล่อยปละละเลยมาตั้งนาน เพราะมันนานมากตั้งหลายปีหรือต้องมีคนเข้ามาร้องเรียนมากกว่า 10 คนอย่างแน่นอน แต่ทำไมเรื่องถึงเงียบแบบนี้ และไม่มีใครสนใจเรื่องนี้เลย ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ อยากดูตอนจบของเจ้าของหอ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจังว่าจะมีคนติดคุกสักกี่คน และบทสรุปเจ้าของหอจะโดนคดีอาญาหรือไม่ นี่มันคือเรื่องใกล้ตัวมากครับ ถ้าหากยังไม่เด็ดขาดจริง ก็คงอยู่กันแบบลำบากอย่างนี้ต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่เอาเงินคืนให้ผู้เสียหายด้วยนะ ค่าเช่าก็แพงแถมยังต้องจ่ายเงินล่วงหน้าอีกตั้งหลายเดือน ฉันอยากให้กฎหมายมาดูแลเรื่องหอพักด้วยจะได้ไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีก ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือกันแบบนี้ดีมาก สำหรับคนจนบ้านๆแบบเรานี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ มนุษย์ป้าต้องคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยด้วยครับ และหน่วยงานที่ผู้เสียหายเคยร้องเรียนที่ผ่านมาจะทำยังไงดีครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ป้าคนนี้ทำนาบนหลังคนไม่เจริญแน่นอนครับกรรมจะตามทันอย่าคิดว่าไม่มีใครทำอะไรคุณได้คุณคิดผิดนะคนที่ปล่อยปละละเลยยืดเยื้อมาเป็นสิบสิบปีมีไว้ทำไมแล้วประชาชนจะพึ่งใครได้ในเวลาที่ลำบากแบบนี้ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ มีลูกหอไปแจ้งแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมทำงานเพราะกลัวการเส้นใหญ่ของป้านั่นจึงทำให้ป้ายิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ป้าทำอะไรก็ได้และในตอนนั้นประชาชนก็พึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้แล้วตอนนี้ถ้าไม่ไปแจ้งโหนกระแสหรือพี่กันจอมพลังชาวบ้านก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมความคิดเห็นท่านต่อไปมนุษย์ป้าแกคงเป็นหนี้เยอะและแกก็บ้าเงินด้วยเขาไม่เห็นน้ำจิตน้ำใจของเด็กตาดำๆที่ไปพึ่งพาที่อยู่เพื่อการศึกษาความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับกฎหมายต้องศักดิ์สิทธิ์กับทุกฝ่ายใช้อำนาจข่มเหงข่มขู่คุกคามบุคคลอื่นเรื่องนี้ผู้รักษากฎหมายต้องเด็ดขาดเพื่อสังคมจะได้น่าอยู่ความคิดเห็นท่านต่อไปไขห้องผู้เช่ายามวิกาลนี่ก็ถือว่าบุกรุกได้นะแม้ตัวเองจะเป็นเจ้าของก็ตามแต่ป้าก็ไม่มีสิทธิ์ไขเข้าห้องผู้เช่าได้อย่างอิสระป้าต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยและผู้เช่าต้องมีลักษณะว่าเข้าข่ายกำลังทำผิดกฎหมายแต่นี้ป้าถือวิสาสะไขเข้าไปเลยแบบนี้สามารถแจ้งความบุกรุกได้นะป้าและทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของผู้เช่าถ้าริบไว้ให้เอาเงินมาจ่ายก็เข้าข่ายเรียกค่าไถ่ได้นะเว้นแต่ทำหนังสือสัญญากันไว้ให้ยึดไว้รอมาจ่ายแต่ถ้าไม่มีก็เป็นการเรียกค่าไถ่สามีเคยเป็นตำรวจแต่ไม่ทำตัวให้สมกับที่เคยเป็นนี่เราควรลงโทษให้หนักกว่าป้าเสียอีกความคิดเห็นท่านต่อไปเรียนผู้เช่าหอพักป้ามหาภัยทั้งในอดีตและปัจจุบันโปรดสู้เพื่อตัวเองและลูกหลานของท่านใครโดนอะไรที่ป้ามหาภัยทำไว้ในอดีตและปัจจุบันออกมาร้องเรียนผ่านรายการโหนกระแสด่วนเพื่อกระชากหน้ากากโจรในคราบเจ้าของหอพักและอย่าให้มีที่ยืนในสังคมไทยอีกต่อไปและสุดท้ายหอพักนี้จะพังแน่นอนเพราะใครๆก็จะรีบย้ายออกโดยด่วนเพราะดูแล้วอันตรายอยู่ในดงโจรไม่รู้ว่าจะโดนปล้นเอาเงินตอนไหนฉันเห็นแล้วก็สงสารเด็กนักเรียนเอามากๆอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ยังจะต้องมาเจอเรื่องของป้ามหาภัยอีกความคิดเห็นท่านต่อไปที่ป้ากล้าแผลงฤทธิ์แผลงเดชได้ก็เพราะมีเจ้าหน้าที่บางคนหนุนหลังแทนที่พวกเขาจะเป็นที่พึ่งให้ประชาชนแต่กลับกลายเป็นอาวุธให้กับป้านำมาทำร้ายประชาชนความคิดเห็นท่านต่อไปความร้ายกาจของป้าหอนี้ทุกคำทุกกรรมที่ได้ทำกับผู้คนโดยเฉพาะกับเด็กนักศึกษาที่ต้องพลัดหลงเข้ามาเป็นเหยื่อยังกับถูกมิจฉาชีพกรรโชกทรัพย์วิบากกรรมที่ป้าทำมานี้ป้าจะได้รับผลของตัวเองอย่างเต็มที่